สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ถ่ายรูปเล่นดีกว่า
ทำไรอะวาวา
นี่ไงถ่ายรู
อุ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ป ไม่
เฮ้ยถ่ายมันดิ
โอ้ยไม่เขายังถ่ายเลยแป๊บเดียวเอง โอ้ยเอามานี่
ไม่เอา
เอามาสิเขาจะถ่ายบ้าง โอ๊ยดูสิติดดีว่าคนเดียวเลย
โอ๊ยติดวีว่าคน
ข้าวหนูอร่อยจังเลย ขึ้นใจ
วี
วีว่า ทำ
ว่าทำอะไรเหรอคะ
ค่ะ อู้น่ากินจังเลยหนู
อุ้ยน้องวีว่าพี่ขอกินหน่อย
ไปตรงนู้นกันดีกว่าเร็วเร็ว
เฮ้ยไปเล่นของเล่นกันดีกว่าเราไปเล่นข้าวแกงกันเฮ้ยไปเล่นข้าวแกงกันดีกว่าไปเล่นข้าวแกงตรงนู้นอุ้ยไปเล่นข้าวแกงตรงนู้นดีกว่า
เร็ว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 ไปตรงนู้นกัน เร็ว ไปไป ไปไปค่ะ ไม่ไปนู่นมีว่าตรงนู้นมีของเล่นอันใหม่เดี๋ยวไปดูกัน
ไปเล่น ข้าวแกงตรงนู้นดิ
ไปตรงนู้นตรงนู้นมีของเล่นใหม่
ไม่
ไม่อยากรู้หรอ
ถ่ายด้วยนะถ่ายสวยๆเลยอ่ะ
ว่าตรงนู้นน่ะมีของเล่นอะไร
ถ่ายแบบโอ้โห
ไม่อยากรู้หรอว่าตรงนู้นอ่ะแม่
โคตรจะทานได้อร่อย
ป้ารู้นะว่าพี่จะเอาขนมวีว่านะ
ก็
แม่จ๋าพี่พี่ยัง
คุณแม่คะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูขอไปปริ้นงานนะคะ
หนูก็มีงานปริ้นเหมือนกันค่ะ
ขอไปก่อน เอามาก่อน เอามานี่เขาจะได้ไหม โอ๊ย
อะไรกันอีกวาวาวทะเลาะอะไรกันอีกลูก
เปล่าค่ะเขามาเอาคอมก่อนเขาก็ต้องได้ทำก่อนดิ
ยังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลยไม่ถือว่าทำก่อน
เขามาก่อนเขาต้องได้ทำก่อนไม่ใช่ใช่
มาใหม่
วีว่า
วี
ฮ่าฮ่า
โอ้ยพี่จะทำงาน โคแนนทำอะไรเนาะ โอ้ยกัดของยินนะ เร็วๆโคแนน เฮ้ยพี่วาหมามันกัดอันนี้อยู่นะ
ก็ปล่อยดีเขาจะเล่นกับหมา
ไม่เห็นไหมหมามันจะเล่นกับเขา
เอามา
ไม่หมามันเล่นกับเขาอยู่
เอาหมามา
เห็นไหมมันจะกัดพี่วา นั้นมันนี่เอามามันจะกัดของเล่น
ไม่
เห็นไหมเนี่ย เอามา วันนั้น
โอ้นั้น
โอ้ยพี่วา
เอ้ ยพอแล้ว
เห็นไหมอะหมาหนีเลยอะนิสัยไม่ดีทำหมาหนีมาทำไมก็ไม่รู้
ว้าวาวแม่ได้ตุ๊กตามาใหม่ลูก มาดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวได้รีวิวเร็ว
ค่ะแม่ อะไรที่บ้างอะ โอ้ย
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ตาเมลจัง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
เอามาแม่ให้เขารีวิว
อุ้ยมา
อุ้ยเอามาทำผมยุ่งอ่ะ
อูน่ารักเขาจะเล่น
ไม่
แล้วแม่เขาก็จะให้เขารีวิวด้วย
ไม่ใช่ฉุบกันเลยว่าใครจะได้
ไม่
เอามา
น่ารักจังหวะถูกกันเรามายิงฉุบปากกับสองเป้าปากกระเป๋ายิงฉุบ
เรากระเป๋า ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ฉุ
ยิงฉุบแล้วกระเป๋ายิง
บ ยิงฉุบ เย้ชนะ
ยิง แล
ชี้
ว
นิสัยไม่ดี
ไปไหนอะไหนอะ
วีวา
วีว่า
เอาตุ๊กตามาพี่จะรีวิวเอาตุ๊กตา
เอามา
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโบโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย